ของไปยัง
โอเค action
มีเสียงในซีมเปล่า เอาเลยเว้ยเอาเลย ขยมแล้ว เสร็จเดินเดินเดิน อยู่ ตายเยี่ยมตายอย่าง พี่เยี่ยมนี่ แต่ละหมายแน่นอนจริงๆเห็นไหมจันปู่ว่าไหม
อือหือ
นี่
อือหือ
เข้าหมายแน่นอนพี่เยี่ยมนู่น
อืม
ดู
อือหือ ดูดูหน้าบานเลยเนี่ย
โอ้หน้าบาน ต้องเมคหน่อยนะ
รับผิดชอบเธอแล้วกัน
ฮะ
อ่ะปลดเบ็ดปลดเบ็ด
ซูมครบภาพมา ครบภาพตรงนี้หน่อย
เฮ้ยวิดีโออยู่
นี่ไงครบภาพมาตรงใกล้ๆนี่
อืม
กินสบู่เข้าไปด้วยเห็นหรือเปล่าฟองฟอด นี่เรียบร้อย นี่ครับกุ้งแม่น้ำบางปะกงนะครับ อย่างนี้ก็เรียกกุ้งนางท้องไข่ แต่ไข่ไม่ค่อยฟักเป็นตัว เพราะว่าถัดไปนี่จะเป็นโรงไฟฟ้า อยู่ติดแม่น้ำ ได้แต่ไข่แต่ไม่เป็นตัว
โอเคครับ
ขอบคุณครับ